เอาแล้วไงเคซุเกะฮอนดะประกาศเองอยากคุมทีมชาติไทยลุ้นไปบอลโลกด้านเมืองทองจบสวยเปิดตัวทิสตองโดขณะที่บุรีรัมย์ฉลองแชมป์ยิ่งใหญ่แถมสุประชัยคว้าดาวซันโวเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มในหลากหลายเรื่องราวนะครับทั้งเรื่องของทีมชาติไทยแล้วก็เรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะครับคลิปนี้ช่วงแรกไปพูดถึงข่าวที่น่าสนใจกันหน่อยนะครับเป็นเรื่องราวของเคซุเกะฮอนดะนะครับ อดีตนักฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นที่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งประกาศแยกทางกับการเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติกัมพูชานะครับหลังจากที่จบซีเกมเป็นที่เรียบร้อยฮอนดะไม่สามารถพากัมพูชาเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้และตกรอบแรกไปในที่สุดนะครับทำเอาแฟนบอลกัมพูชาเซ็งเช่นเดียวกับฮอนดะก็ค่อนข้างเซ็งเพราะว่าเขาปั้นทีมกัมพูชาชุดนี้มาเวลานานพอสมควรนะครับแล้วก็มีวิธีการเล่นที่ดูดีขึ้นช่วยยกระดับกัมพูชาได้ดีกว่าสมัยก่อนเยอะมากๆจนได้รับคำชมในอาเซียนอย่างมากนะครับแล้วก็รวมถึงสไตล์การแต่งตัวของฮอนดะในการคุมทีมก็เท่พอสมควรเลยนะครับมาสู้กับมาริโอยูรอฟสกี้ของเมืองไทยได้เลยนะ อย่างที่บอกนะครับว่าฮอนดะตอนนี้ เขาว่างงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากแยกทางจากกัมพูชาและที่สำคัญมีรายงานจากทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับว่าฮอนดะเนี่ยตอนนี้เขาจะเดินทางสายโค้ชแบบเต็มตัวแล้วนะจะมาแบบเป็นเฮดโค้ชแบบเต็มที่คือตอนที่ทำกัมพูชาเนี่ยเขาก็ทำไม่ได้แบบ full time ทำพาร์ทไทม์บ้างไม่ได้อยู่กับทีมตลอดก็จะมาตอนบอลแข่งประมาณนั้นแต่ฮอนดะเขามุ่งสายโค้ชแล้วเขารู้สึกอินกับการเป็นโค้ชมากนะครับล่าสุดเคซุเกะฮอนดะออกมาโพสต์ในโซเชียลส่วนตัวเลยเขาบอกว่าในฐานะเฮดโค้ชเนี่ยเขาสนใจคุมทีมโอมานนิวซีแลนด์ ยู เอ อี ไทยและบางประเทศที่ต้องการไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก คือพูดง่ายๆว่าอ้าวก็เปิดเลยอ่ะอยากคุมทีมชาติเหล่านี้ถ้ามีข้อเสนออยากให้ไปคุมอ่ะก็ลองยื่นมาเพราะไม่คุม โอ้พอโพสต์มาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนแชร์คนไลค์เยอะมากแล้วก็พอข่าวนี้ลงที่ไทยแฟนบอลชาวไทยก็สนใจเพราะฮอนดะก็พูดเองว่าอยากคุมทีมชาติไทยลุ้นไปบอลโลกเหมือนกัน เออยังไงดีคุณผู้ชมคิดว่ายังไงส่วนตัวผมมองว่าฮอนดะกับประสบการณ์ในการเป็นโค้ชถือว่ามีไม่เยอะแต่ก็เป็นโค้ชสมัยใหม่ที่มีวิธีการและแนวทางอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ประสบการณ์ในการค้าแข้งฟุตบอลจากยุโรประดับโลกมาเนี่ยผมว่าจะช่วยฮอนดะเป็นโค้ชที่ดีได้นะแต่เขายังต้องปรับปรุงในหลากหลายเรื่องนะส่วนทีมชาติไทยกับฮอนดะความเป็นไปได้มันมีมากน้อยแค่ไหนผมก็มองว่าสำหรับชุดใหญ่เนี่ยมันยังคงยากอยู่นะครับเพราะว่าประสบการณ์ของฮอนดะเอง และทีมชาติไทยก็มีมาโน่อยู่แต่ถ้าเกิดให้ฮอนดะมาทำเยาวชนเนี่ยอันนี้ผมมองว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็รอดูแต่ผมว่าระดับเคซึเกะฮอนดะคงจะว่างงานได้ไม่นานอ่ะเพราะว่าเข้ามาเปิดตัวแบบนี้ผมเชื่อว่าชาติที่เขาพูดชื่อมาเนี่ยคงจะมีการพูดคุยกันหลังจากนี้แล้วกันรอดูนะก็เป็นอีกหนึ่งโค้ชที่แฟนบอลชาวไทยรู้จักแล้วก็จับตามองมาตลอดสำหรับเคซึเกะฮอนดะก็เป็นตำนานทีมชาติญี่ปุ่นด้วยนะครับอ่ะรอดูคุณอยากได้ไหมอ่ะถามถามแฟนใน channel ต้องซุยอยากเห็นฮอนดะมาคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ไหมลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้เออก็นี่เป็นอีกหนึ่งโค้ชที่เอ้ยเขาก็มีวิธีการที่โอเคอยู่นะแต่จะต้องปรับในเรื่องของประสบการณ์เล็กๆน้อยๆอ่ะรอติดตามนี่ก็เป็นเรื่องของ ฮอนดะ ที่ใน channel ต้องซุยมาฝากกันนะครับจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยก็ปิดฉากฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยผมไปรับหน้าที่เป็นพิธีกรที่สนาม Thunderdome Stadium นะครับในเกมที่เมืองทองเนี่ยโอ้โหโชว์ฟอร์มอย่างโหดในนัดสุดท้ายของฟุตบอลไทยลีกนะครับเปิดบ้านถล่มราชบุรีขาดลอยถึงสี่ประตูต่อศูนย์จริงๆเกมนี้เมืองทองน่าชนะสัก หกเจ็ด ลูกอ่ะถ้าเอริกโจฮาน่ายิงแบบคมๆในช่วงท้ายเกมนะครับแต่ก็ได้วิลเลนพ็อปที่กดแฮตทริกปรเมศยิงอีกหนึ่งลูกเป็นเกมที่เมืองทองโชว์ผลงานได้ดีจริงๆนะครับที่ผมดูสนามเนี่ยโอ้โหนักเตะทุกคนเล่นด้วย passion เพราะว่าเล่นต่อหน้าแฟนบอลและแฟนบอลก็มา สี่ห้าพัน คนเพราะว่าหลังจบเกมเนี่ยพอจบเกมปุ๊บอะ เขาจะมีพิธีประจำของเมืองทองคือใช้แฟนบอลเมืองทองลงมาในสนามลงมาถ่ายรูปนักเตะลงมาแสดงความดีใจลงมาทักทายบรรยากาศเป็นกันเองและอบอุ่นมากแล้วก็ใครที่เจอผมแล้วเข้ามาขอถ่ายรูปขอขอบคุณทุกคนมากนะครับเป็นบรรยากาศที่สุดยอดจริงๆไปมาสองปีติดแล้วก็มีความสุขมากนะครับแล้วก็ล่าสุดเมืองทองเนี่ยโอ้โหเมื่อวานนี้ก็มีการเซอร์ไพรส์แฟนบอลนะครับเปิดตัวแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยคือคริสทิสตองโดนะครับก็เป็นอดีตนักเตะเมืองทองที่ไปอยู่กับแบงคอกแล้วก็อยู่กับแบงคอกไม่ได้ต่อสัญญาแล้วก็เมืองทองก็ไปคว้าตัวมาก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ตอบโจทย์เพราะเมืองทองขาดแคลนแบ็คขวาแล้วผมมองว่าฝีเท้าระดับทิสตองโดเขาเล่นได้อยู่แล้วแล้วผมว่าเขาตอบโจทย์ครับแท็กติกของมาริโออ่ะเขาพอเขาเป็นแบ็คสายพละกำลังและการกลับมาในครั้งนี้ของทิสตองโดเขาก็อยากจะพาเมืองทองกลับมายิ่งใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าจะทำให้แฟนบอลเมืองทองมีความสุขเมื่อวานเนี้ยตอนทิสตองโดออกมาเปิดตัวเนี่ยแฟนบอลปรบมือกันเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ยอดไลค์ยอดแชร์ข่าวทิสตองโดก็เยอะแยะจริงๆแล้วเท่านี้ไม่พอนะครับเดี๋ยวเมืองทองจะมีการเสริมทัพ แบบปรับให้คุณภาพ squad ทีมมันใหญ่มากขึ้นตัวผู้เล่นชื่อดังทั้งต่างชาติทั้งไทยเดี๋ยวน่าจะมาเพิ่มนะครับแล้วก็ต่างชาติจับตาดูอาจจะปล่อยเกือบหมดวิลเลนพ็อปเนี่ยน่าจะอยู่ต่อแล้วก็อาจจะลุ้นอีก หนึ่งสอง คนที่อยู่ต่อแต่ตรงนั้นอาจจะปล่อยแล้วก็ไปหาต่างชาติที่มีคุณภาพดีเข้ามาปีหน้าเมืองทองน่าสนใจน่าดูมากมาริโอได้ประสบการณ์มากขึ้นและพร้อม ที่จะพาเมืองทองลุ้นข้างบนแล้วรอดูแล้วกันนะครับอ่ะเมื่อวานไปดูเมืองทองมาเป็นไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็รวมไปถึงบุรีรัมย์กันหน่อยเมื่อวานนี้บุรีรัมย์ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนะครับเล่นที่สนามช้างอารีนาก็ชนะโคราชโคราชก็ตกชั้นเรียบร้อยนะครับตามคาด ส่วนบุรีรัมย์ก็ฟอร์มดีนะเมื่อวานนี้และที่สำคัญนะครับบุรีรัมย์ฉลองแชมป์มีโปเตโต้เข้ามาเล่นคอนเสิร์ตด้วยก็เป็นภาพฉลองแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ก็สมควรที่เขาจะได้รับแชมป์นะเพราะว่าเป็นทีมที่ฟอร์มการเล่นมาตรฐานคงเส้นคงวาที่สุดและที่น่าสนใจคือสุประชัยใจเด็ดนะครับน้องอาร์มก็คว้ารางวัลดาวซัลโวไทยลีกซึ่งเป็นคนไทยในรอบหลายปีนะยิงไปสิบเก้าประตูด้วยกันในปีนี้นะครับก็ปรบมือให้กับสุประชัยใจเด็ดแล้วกันก็เป็นศูนย์หน้าไทยด้วย ไม่ง่ายนะครับที่จะเบียดพวกต่างชาติขึ้นไปเป็นดาวซัลโวไทยลีกปีนี้และเป็นดาวซัลโวเดี่ยวๆด้วยนะครับอ่ะก็ปรบมือให้กับสุประชัยใจเด็ดที่ยอดเยี่ยมมากในเรื่องของการจบสกอร์นะครับส่วนตกชั้นก็พูดไปแล้วนะครับตกชั้นก็จะมี อ่าหนองบัว แล้วก็ลำปางแล้วโคราชโอ้โหโคราชนี่น่าเศร้านะตกชั้นต้องบอกว่าแฟนบอลน่าจะใจหายพอสมควรแต่ก็ต้องทำดีๆกลับขึ้นมาใหม่ได้ส่วนอันดับหนึ่งบุรีรัมย์อันดับสองแบงคอกสามท่าเรือสี่เมืองทองก็ประมาณนี้ก็เป็นไทยลีกอีกหนึ่งฤดูกาลที่สนุกสุดมันนะครับติดตามกันได้ใหม่ฤดูกาลหน้านะอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยก็ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยติดตามกันได้ยาวๆครับจบไทยลีกแต่ก็มีคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับเจลีกทีมชาติไทยซีเกมรอดูกันได้ช่วยกันกด sub ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ